อ่ะโอเค สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ ทำรูป ตัวนี้นะครับที่อยู่บนหน้าปกนะครับ รูปนี้รูปนี้นะฮะรูปนี้ผมจะใช้ Vray กับปลั๊กอิน อีกตัวหนึ่งที่ทำให้ ชิ้นส่วนมันแตกออกมานะครับ ผมก็อ่านชื่อมันไม่ถูกเหมือนกันนะครับ เข้าโปรแกรมเลยดีกว่า ไม่รอช้านะครับ อ่าโอเค เริ่มแรกนะครับที่ผมทำก็คือ อ่าผมเดี๋ยวนะผมสร้างพื้นก่อนนะครับ แล้วก็ผมสร้าง คิ้วขึ้นมานะครับผมยืดออกมา ยืดออกมานะครับ ยืดแล้วก็ขยับ มันขึ้นมา ประมาณนี้นะครับ โอเค ให้มันอยู่เหนือพื้นสักนิดหนึ่งนะครับ ต่อไป อีกอันนึงผมจะมีโลโก้ที่เป็นส่วนตัวของผมนะครับ หรือว่าถ้าใครมีวัตถุอะไรหรือว่าเป็นตัวอักษร ตัวอักษรก็ได้นะครับ เอาเป็นตัวอักษรดีกว่างั้นอะเอาเป็นตัวอักษรโมเทคละกันนะครับ แล้วก็เป็นชื่อนะครับผมเป็นชื่อเป็น jamornz นะครับ jamornz นะฮะ middle นะครับ นี่เลย ยื่นขึ้นมานะครับ ความหนานะครับอืม ฟอนต์อะไรก็ไปเปลี่ยนเอาละกันตามใจชอบเลย อันนี้ผมเป็นเหลี่ยมๆแล้วกันเอามันติดอะไรมาข้างล่างเนี่ย ลบออกไป ลบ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 เอาทำไมไม่ออกอ่ะ โอเคพิมพ์ใหม่ jamornz โอเค ประมาณนี้นะครับผมปรับขนาดให้เล็กลง ประมาณนี้แล้วกัน ความหนาประมาณนี้นะครับ โอเค ได้มานิดหนึ่งนะครับ เริ่มแรกก็คือเราต้องใช้ปลั๊กอินของ อที่ทำให้ วัตถุมันแตกนะครับ ทรายูซีอะไรก็ไม่รู้ที่ผมเคยสอนไว้คราวก่อนนะครับ ก็คือคลิกที่คิ้วนะครับกล่อง แล้วก็ปลั๊กอินแล้วก็ นี่เลยครับ เลือกอันแรก มาดูจากนั้นนะครับ มาดูตรงนี้ครับ price นะครับ ผมปรับเป็น ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ random นี่ผมไม่เลือกนะครับ ผมมาเลือกเป็น Voronoi นะครับ มันจะเหมือนอทำให้วัตถุมันแตกเป็นก้อนอิฐ เหมือน ชิ้นส่วน ก้อนหินอะไรประมาณนี้ครับ ก็ถ้าเป็น random มันจะเป็นเหมือนเหลี่ยมๆสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วกด break now นะครับ มันก็จะสร้างไป ห้าสิบ วัตถุคิ้วมันก็สร้างไป ห้าสิบ ก้อนนะครับ เหมือนก้อนอิฐ ห้าสิบ ก้อน เดี๋ยวผมพอสนะครับ อ่าโอเค มันก็ได้ ห้าสิบ ก้อน ผมปิดไปนะครับ อ่า แล้วก็ Mutex แล้วก็ใส่ อ่า Dynamics ไปด้วย พื้น แล้วก็ใส่ Dynamics ไปด้วย อ่า แล้วก็ลองเพดูครับ นะครับ วัตถุมันแตกไปแล้ว อ่า ก้อนอิฐ ก้อน <laughs> คิ้วมันแตกออกมาแต่ว่าเราไม่ต้องการให้มันแตกออกไปก่อนนะครับ เราให้วัตถุมันตกลงมาใส่แล้วค่อยแตก แล้วก็ไปดูที่ Dynamic ของ ที่เราทำไว้นะครับ Dynamic ของ ตัวคิ้วนะครับ คลิกตรงด้านหลังนะครับ แล้วก็มาดูที่ Trigger นะครับ กด Trigger แล้วมาเลือก on on collision นะครับ แล้วก็กด play ดูครับ เห็นไหมฮะ หรือว่าเราต้องการให้มันเยอะกว่านั้นอีก เรากดไปครับ แล้วก็ไปที่ plugin กลับไปเหมือนเดิมครับ ไปเลือกอันเดิม จากนั้นเราเลือกกลับมาที่ก้อนอิฐเอ่อ Voronoi นะครับ beta อันนี้ เราเลือกแค่สองพอนะครับ ถ้าเราเลือก ห้าสิบ ก็คือ หนึ่ง ชิ้นนะครับ ก็คือก้อนก้อน ก้อนเนี่ย ก้อน หนึ่ง ชิ้นมันก็จะแบ่งไป ห้าสิบ นะครับ เข้าใจไหมครับ ก็คือมันต้อง ห้าสิบคูณห้าสิบ มันก็จะนานนะครับ เราแค่เอาแค่สองก็คือ หนึ่ง ชิ้นมันก็แบ่งสอง ก็คือเหมือน ห้าสิบคูณสอง ก็เป็น ร้อย ชิ้นนะครับ ต่อไปจะเป็น ร้อย ชิ้น เดี๋ยวผมพอสไว้นะครับ อ่าเราก็จะได้มาแล้ว แล้วก็ลองเพย์ดูครับ นี่ฮะ มันจะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าอยากเราเราอยากได้เพิ่มเข้าไปอีก เราก็ไปกลับไปไทม์ไลน์แรกนะครับ แล้วก็ไปเพิ่มใหม่ คลิกครับ คลิกที่คิวเหมือนเดิม แล้วก็ เลือก Voronoi แล้วก็ Break Now ครับ อ่ะโอเค ตอนนี้ชิ้นส่วนเราเป็น สองร้อย ชิ้นนะครับ ก็คือผมกดไปสองครั้ง ก็คือครั้งแรกเป็นแบ่งหนึ่งก้อน คิวใหญ่ ห้าสิบ แบ่งคูณสองไปอีกก็เป็น หนึ่งร้อย คูณสองไปอีก ตอนนี้ก็เป็น เอ่อ สองร้อย นะครับ ตอนนี้ก้อนอิฐผมมี สองร้อย ชิ้นนะครับ ก็จะทำให้ เครื่องสเปคเราก็ทำงานช้าลงนะครับ หรือว่าต้องการเข้าไปอีก ผมก็จะเพิ่มเป็น สี่ร้อย นะครับ ผมพอสนะครับ โอเค ได้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ลอง render ดูครับ ปึ๊บ รู้ซึ้งถึงความกระตุกครับ อ่า เราก็ได้ตรง วัตถุตัวอักษรเราไปอยู่บนก้อนหินแตกๆนะฮะ <laughs> เรียบร้อย แบบนี้ ผมเอากล้องอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นผมสร้างกล้องขึ้นมานะครับ คลิกที่ Live นะครับ แล้วก็มาที่ Camera จากนั้นผม Camera ผมคลิกขวา Cinema โฟร์ ดี Tag นะครับ แล้วก็เลือก Target นะครับ ผมจะเอาตัวหนังสือเข้าไปเป็น Target Object ก็ลากมาใส่ในช่อง Target Object ครับ ตอนนี้กล้องเราก็จับตาไปที่ตัวหนังสือทีเดียวครับ คราวนี้ตัวหนังสือเราก็จะไม่หลุดออกจากเฟรมเมื่อ เมื่อเราแบบว่าเราตั้งกล้องไม่ตรงนะครับมันก็จะไปอยู่ที่ตัวหนังสือตลอด โอเค เราก็ได้ประมาณนี้อยู่ที่เฟรม สี่สิบห้า นะครับ จากนั้นเราไปปรับขนาดครับ Output นะครับ Output อยู่ที่ผมเอาเป็น สองร้อยแปดสิบ ละกันนะครับ จะได้ไวๆนะครับ คูณเจ็ดร้อย นะครับ เป็นขนาด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ เซฟนะครับ เซฟผมเอาเป็นไม่ต้องกดก็ได้ครับผม หรือว่าเราอยาก render หลายๆรอบนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องปรับอะไรนะครับ ที่สำคัญเลยที่ผมใช้ก็คือ plugin V-Ray นะครับ ก็มาดูที่ General ครับ แล้วก็เลือกที่ V-Ray Blink นะครับ ไปที่ V-Ray Blink มันจะมี V-Ray Blink โผล่ขึ้นมานะครับ ไปดูที่ Indice หรือว่า จี แอล นะครับ ไปติ๊ก จี แอล on แค่นี้เองครับ จากนั้นนะครับอันนี้เดี๋ยวอ๋อไม่น่าติ๊กเลย นี่ขยับเมาส์ให้มันตรงๆหน่อย ขยับกล้องนะครับ เราต้องคลิกให้กล้องเป็นสีขาวก่อนนะครับ เป็นตรงนี้ฮะ อันนี้คือถ้าเป็นสีดำก็คือเราไม่ได้อยู่ในส่วนของการมุมมองของกล้องนะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไปที่กล้องมันก็จะมองกล้องนะครับ ในส่วนของกล้อง ซูมไปนิดนึงประมาณนี้ โอเค แล้วก็เราไปเพิ่มแสงนะครับ ไปออก ออกจากมุมมองกล้องนะครับ เอาไปเพิ่มแสงนะครับ เป็น Infinite Life นะครับ ผมขยับออกมาอยู่ที่มันเฉียงๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ขยับมันขึ้นมานะครับ ถอยนิดนึงแล้วกัน ขยับมันขึ้นไป ขยับมันขึ้นนะครับ จากนั้นผมจะให้แสงมันชี้ไปทาง ตัวหนังสือนะครับ คลิกขวาที่หน้า โฟร์ ดี Tag แล้วก็ไป Target นะครับ ชี้เป้าหมาย แล้วก็ Motext มาใส่ใน Target Object มันก็จะหันไปทาง ตัวตัวหนังสือแล้วนะครับ เราไปดูที่มุมมองของกล้องครับ กลับไปที่เดิม จากนั้นนะครับ คลิกขวาที่ Light นะครับ แสง เราไปเลือกของเมนูของ Vray Blink Text นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Vray Light นะครับ แล้วก็มาดูด้านล่างครับ มันจะ select common ให้อยู่แล้วนะครับ มาดูที่ enable shadow นะครับ ปรับให้เงามันทำงานนะครับ ติ๊กเลย แล้วก็มาดูที่ sunlight นะครับไม่ใช่ sunlight น้ำยาน้ำยาล้างจานนะครับ <laughs> ดูที่ sunlight นะครับ แสงของพระอาทิตย์นะครับ แสงดวงอาทิตย์ ติ๊ก physical sun นะครับ แล้วก็มาติ๊กที่ physical sky นะครับ แล้วก็ไปคลิกขวาที่ ส่วนนี้จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไปดูคลิกขวาที่ Camera นะครับ ไป V-Ray Blink Text แล้วก็เลือก V-Ray Physical Camera นะครับ แล้วก็ Render ครับ คลิก Picture View อ่า Picture View ตัวแดงๆตัวนี้นะฮะ Picture View Picture Viewer นะครับ แล้วก็ทำการรอครับผม อ่ะ มาแล้วนะครับ ผลปรากฏว่า มันเป็นเงาอ่าเหมือนด้านๆ หรือว่ามันเป็นเงาของแสงอาทิตย์โดยตรงนะครับ ก็คือแสงมันเข้าเลาะด้านเดียว มันก็เลยทำให้ เงามันชัดเจนครับ ชัดเจนกว่าที่ผมทำนะครับ ที่ผมทำอันนี้ก็คือมันเหมือนแสงมันมารอบด้านนะครับ ก็คือ ต้องไปกลับไปปรับที่ ตัว โปรแกรมนะครับ กลับไปที่แสง Light นะครับ Infinite Light นะครับ คลิกตรง V-Ray ด้านหลังนะครับ ไปติ๊กช่อง Sky Only นะครับ ให้มันใช้เหมือนมันมันมันเลือก เหมือนเราสร้าง sky ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เหมือนของ Cinema โฟร์ดี นะครับ ประมาณนั้น แสงมันก็เลยออกมารอบด้านนะครับ แต่ว่าเรื่องสีเรื่องแสงที่เป็นขาวดำตรงนี้ผมไปปรับใน Photoshop อีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนั้นครับ แสงมันจะออกประมาณนี้ ไปปรับแสงเอาใน Photoshop อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพอสมันครับ โอเค เราได้ภาพมาแล้วนะครับ เราได้ประมาณนี้นะครับ ตัวหนังสือบังนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วค่อยเท่ๆนะครับ art art ไปก็คือในกรณีนี้ที่ผมไม่ได้ตั้งชื่อหรือว่าไม่ได้ตั้ง output ของเอ save นะครับ ที่ไฟล์เราไม่ได้ตั้งอะไรไว้ หรือว่าเราลืม หรือว่าทุกอย่างที่เราหลงหลงลืมๆแต่ว่ามันมีตัวภาพหรือตัวที่เราต้องการแบบว่าจะเซฟนอกเหนือจากที่เราตั้งชื่อไว้นะครับ ก็คือแค่คลิกขวานะครับที่ภาพแล้วมา Save As เท่านั้นครับ แล้วก็มาเลือก Format ครับเลือกผมเลือกภาพเป็น JPEG นะครับ ปรับ Option ให้เป็นที่ High นะครับ เป็น High Quality เป็น หนึ่งร้อย นะครับ คุณภาพของมันจะได้ออกมาได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ กดโอเคครับ จากนั้นมันก็จะเด้ง Save Dialog ขึ้นมานะครับว่าจะไปเซฟที่ไหนนะครับ ผมเอาเป็นอะไรก็ได้ ผมพิมพ์ไปอะไรดี testing นะครับ testing ศูนย์หนึ่งละกัน โอเค แล้วกดเซฟไปครับ แค่นี้เอง หรือว่าเราต้องการที่จะเซฟรูปนี้ก็ได้นะครับ เซฟได้เหมือนกันนะครับ Save as JPEG option นะครับ ได้เหมือนกัน ผมออยู่ไหนว่า testing testing อยู่นี่นะครับ setting ศูนย์หนึ่ง ผมอันนี้เป็น ศูนย์สอง นะครับ เห็นไหมครับ เซฟได้เหมือนกัน จากนั้นนะครับผมไปเปิดโปรแกรม Photoshop นะครับ Photoshop โอเค ผมไปคลิกขวาที่ภาพเลยดีกว่านะครับ จากนั้นเปิด Photoshop นะครับ testing ศูนย์หนึ่ง นะครับตัวนี้ผมเปิด Photoshop ผมใช้ Adobe Photoshop ซี เอส หก นะครับ อ่า โอเค หรือว่าผมเคยเกิดปัญหานิดนึงนะครับ เกี่ยวกับการเปิดไฟล์ใน Photoshop หรือว่า Picture View สีมันเพี้ยนไปจากที่เราเคยเห็นที่เคยเอาออกมาบนนี้นะครับ ก็คือมันจะมีวิธีแก้อีกวิธีหนึ่ง ถ้าใครเป็นก็มาถามผมได้เดี๋ยวผมหาข้อมูลหรือว่า หาวิธีแก้มาให้นะครับ สามารถแก้ได้นะครับ นอกเรื่องอีกแล้วนะครับ เข้าเลยดีกว่า จากนั้นนะครับเรา Copy ภาพไว้ก่อนดีกว่านะครับ โดยการลากลาก layer ด้านขวา background นะครับ เอามาใส่ที่กระดาษตรงนี้นะครับ เราจะทำการ Copy ภาพออกมาหนึ่งอันนะครับ ปรับแสงนะครับ Image นะครับ เราไปที่ผมลองใช้ Auto Control ไอ้ Auto Color นะครับ Auto สีขึ้นมาเห็นไหมครับ มันจะปรับสีของมันเองหรือไม่ก็ Contrast ด้วย ปรับโทนด้วยนะครับ มันจะปรับ auto ของมันเลย ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมาก จากนั้นการปรับขาวดำนั้นผมใช้ black and white ใช่ปะไม่ใช่นะครับ image เดี๋ยวผม ตัวนี้นะครับ hue slash saturation นะครับ แล้วก็ปรับตรงกลางนะครับ นี่ครับ ปรับมันลงมา แล้วก็ปรับ light นะครับ แสงให้มันขึ้นมานะครับ สว่าง ขึ้นมาพอประมาณนะครับ โอเคครับ จากนั้นผมไปปรับ image adjustment แล้วก็มาที่ curve ครับผม curve นะครับ curve ผมเลื่อนขึ้นมานิดนึงครับ ให้มันขาวๆครับ แล้วก็ผมปรับแกนด้านล่างครับ เอนต่ำมาลงนิดนึงนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ ผมกดต่ำลงมา กดต่ำลงมานะครับ ประมาณนี้ อันนี้ต่ำลงมานิดนึงครับ ต่ำลงมาจากเส้นปานกลางนิดนึงครับ อันนี้ก็กดต่ำๆหน่อย ประมาณนี้ โอเค มันก็ได้ประมาณนี้ก็ลองปรับปรับดูครับ เพราะนั้นก็แค่ save as JPEG ตั้งชื่อใหม่อะไรก็ว่าไปครับ เรียบร้อยครับผม แค่นี้เอง แล้วก็ถ้าอยากเอาภาพขึ้นหน้าจอก็แค่ คลิกขวา set as desktop background เป็นอันเรียบร้อยนะครับ อันนี้ภาพอาจจะไม่ชัดนะ เพราะผมใช้ resolution ต่ำนะครับ ประมาณนี้ โอเค ไงก็ขอบคุณเพื่อนที่ติดตาม แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ให้กำลังใจ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ยังคอยที่สนใจกับโปรแกรมนี้อยู่นะครับ เพราะว่าที่ดูๆแล้วที่ติดที่มีคนติดตามก็มีอยู่แค่ไม่กี่คนนะฮะ แต่ตอนนี้ก็มีเริ่มมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ โอเค แล้วก็แค่นี้ครับ จบคลิปการสอนวันนี้นะครับ สวัสดีครับ